สวัสดีฮะอยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ ยอมใจเลยคล็อปป์ชมเบนฟิก้าสู้ไม่ถอยจนเจ๊าลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลชูฮกเบนฟิก้าสู้ได้สุดยอดจริงๆ บทจนไล่เจ๊าหงส์แดงสุดมัน3-3 พร้อมชี้ทีมตนหนักแน่ เจอบียาร์เรอัลในรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องความดีความชอบให้กับเบนฟิก้าโดยเฉพาะเรื่องจิตใจที่สู้ไม่ถอยหลังจากที่หงส์แดงทำได้แค่เปิดรังแอนฟิลด์เสมอเหยี่ยวลิสบอน3-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อวันพุธที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา เกมแรกลิเวอร์พูลบุกไปคว้าชัยชนะได้ก่อนด้วยสกอร์3-1 และเกมนี้พวกเขามีสกอร์นำเบนฟิก้าถึง3-1 จนเข้าสู่ช่วงท้ายเกม ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาในการผ่านเข้ามาในสู่รอบตัดเชือก แต่สโมสรยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสกลับฮึดสู้ และมาได้ 2 ประตูติดๆจากโรมันยามเรซุนาทีที่ 73 และดาวินนูสเกเย่นาทีที่ 82 เบนฟิก้าคู่ควรแล้วกับทั้ง 3 ประตูที่ทำได้ ส่วนเราเองก็น่าจะทำประตูได้มากกว่านี้เช่นกัน หลังจากมีสกอร์นำ3-1 ทุกๆคน ซึ่งก็รวมถึงตัวผมเองด้วย ต่างคิดว่าเกมคงจบแล้ว แต่ทางเบนฟิก้ากลับคิดว่าลองพยายามสู้ดูอีกสักตั้ง ผมไม่สามารถชื่นชมพวกเขาไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย 54 ปีเปิดใจหลังเกมลิเวอร์พูลผ่านเข้าไปดวลกับบียาร์เรอัลในรอบตัดเชือก โดยที่ทีมเรือดำน้ำสีเหลืองของกุนซืออูไนเอเมรี่สามารถฝ่าด่านยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสและไบเยิร์นมิวนิกมาได้ ซึ่งคล็อปป์มองว่าเป็นงานสุดหินสำหรับหงส์แดงแน่นอน ผมไม่เคยคิดว่าง่ายอยู่แล้ว การเจอกับบียาร์เรอัลมันจะเป็นงานที่ยากมากๆแน่นอน นี่คือรอบรองแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ ถ้าไม่ยากมันก็คงมีอะไรบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะ อดีตกุนซือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระบุ เอาละฮะ ยังไงก็เอาใจช่วยกันไปด้วย ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง S เล่าบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ